ก็ฮัลโหลก็สวัสดีคนไทยที่ซื้อลำไยจากนอกโลก วันนี้ก็อยู่กับช่องนะโมมวยไทยนะครับ วันนี้ นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ อืม เล่น สี่ วี สี่ นะหน่องน่อง แบบทัวร์นาเมนต์เลยอะ ใส่ทัวร์นาเมนต์แบบ เรา ก็เธอนั้นสวย บอดสวยบ่ต้องการให้เธอนั้นมวยนะฮะ เอ็นโดเดโวชลาเบบี้มาไม่ ซบลาเบบี้อุมาไม่ บักเปล่า โซลาเบบี้อุมาไม่ ก็ไม่ได้ทำให้มองไม่เอโวยไว้ใจเย็นโอ้ การเดือด ปากดีโอ้ย เราเมื่อกี้ยัดใส่ เข้าหลังโจ๊กเข้าให้ โอ้ โอ้ เบียบสังหารรัวๆฮะ อันนี้คือขนาดมาเป็นแคนนะท่านผู้ชมก็ยังไม่เอานะ คนต่างแคนเอาเอง คุณ เอฟ เอฟ ฝากฝาก ตัวต้องการ ให้ครับ ก็เธอนั้นสวย ได้ โอ้ นี่แต่นี่กระโปรงปาดาปาดาปั๊ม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 ปาดาปาดา มาชิบแม่ง แพ้ ยิงกระจอก ยิงยิงยิงเออ ตอนนี้ราชาตบไก่นะ การส่งเข้าใส่ ใครบางคน ซ้ำมัน เล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้เล่นสเต็ปอะไรวะของมันวะน่ะนั่นน่ะ มาวีวีมัวมัวเอ ราชาตกไก่ก็ไม่ได้เดือดหรอก เอ้ยจริงอ่ะ อ่าเอฟโฟวีคลำปาง วี เอส ซี โฟเมืองไทย จังหวะนี้ จังหวะนี้กำลังหนึ่งหนึ่ง เคินปวด
ชน ชน
ท้ากันอย่างประดิษฐ์ประดิษฐ์
อืมเขาเที่ยวมาทำไปนั่งไปนั่ง เมื่อไปนั่งตรงนู้นไปนั่งไปนั่ง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไปนั่งพาย
อืม
น้ำมาน้ำ นู่นนู่นนู่นแก้วเจ้าของ แก้วแก้วของใครไม่รู้มาแก้วยาย แก้วเจ้าของไม่เอาเห็นไหมเห็นไหมหรอ มั่วไหมหรอมั่วไหมตัวเองมั่วไหม
คืออะไรรู้ไหมฮะคือเอ่อเวลาจานเนี่ยมันแป๊บนึงก็ตกโดยเฉพาะบางบ้านที่มีเด็กๆคุณผู้ชมแต่
ค่ะคืออะไร อืม เออแต่
ไก่
มีเด็กไหมฮะลองลองได้แต่อย่างที่ตัวเพลงบอกว่าถ้าว่ามัน ที่มันสวยหรูดูดูแพงแต่ราคาพิเศษพิเศษ เหมาะกับใครบ้างและมันคุ้ม
ไก่วะ อันนี้
ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่
เออ
ยังไม่มีเครื่องครัว
ครับ
ที่มันก็เสียตังค์ที่นอกจากที่จะดูดีแล้วเสริมบารมีเราแล้วนะคะเวลาใช้ยังรู้สึกอุ่นใจ
เออ เออ ใช่
สบายใจ
มันทำให้อาหารธรรมดาของเราดูดีขึ้นด้วยนะเออ
ใช่แล้วค่ะแม่ป้ายายป้าซื้อได้หมดเลยนะคะหรือว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็น
ฮะ อืม ใช่
หรือช่วงปีใหม่แบบนี้
เออนี่
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอย่ารอช้านะคะเพราะว่าเซ็ตจานแบบนี้นะคะจำกัดเพียงแค่ห้าสิบสายเท่านั้นโอกาสดีๆแบบนี้ของดีๆแบบนี้
ครับ อืม ครับ
ไม่มีมาบ่อย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่าครับว่า ชุดจานชามนะครับผม Household Society วันนี้นะฮะที่ต้องบอกว่า ไม่ร้อนความร้อนก็ดีทนความเย็นก็ดีตกแล้วไม่แตกนี่นะครับเราไปดูความสวยงามความคุ้มค่าของแต่ละชิ้นดีกว่าว่าเอ้ยมันยังไงกันบ้างนะฮะ
มาดูดีกว่านะคะว่าใน
ครับ
ใหญ่นะคะขนาด ยี่สิบสองจุดแปดเซนติเมตรนะคะความลึก สามจุดสามเซนติเมตรนะคะ จานใหญ่นี้ไว้ใส่อะไรรู้ไหมเอาไว้ใส่
อ่า
ผักที่ทอดทอดหรือ ยี่สิบจุดสามเซนติเมตรความลึกสามเซนติเมตรนะคะ
อืม
มีสี่ใบ
โอ้
จะใส่พวกข้าวหรือว่าผักสลัดผักนึ่งก็ได
อ่า อ่าดูจานนี้ดีกว่านะฮะจานใหญ่กินกันทั้งครอบครัวนะครับ
้ ใหญ่ค่ะ
ยี่สิบจุดห้าเซนติเมตรความลึกห้าจุดห้าเซนติเมตรให้ไปสองใบเลย
อืม
ให้ความเล็กด้วยนะฮะขนาด
ค่ะ
อีกสองใบ
ใส่ซุปได้ใส่ต้มจืดได้ ถ้วยเล็กนะคะสามารถที่ใส่ของหวานได้ค่ะขนาดสิบเอ็ดจุด
อื
ค่ะความลึกห้าจุดห้าเซนติเมตร
ม
ครับ
สี่ใบ
ครับ
ต่อไปก็เป็นช้อนมีช้อนให้ด้วยสี่จาน
ใช่แล้วนะครับผมนะช้อนนี่นะให้ ขันด้วยกันนะครับแต่ว่า พูดอย่างนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก
เออ
แต่ละชิ้นเป็นยังไงครับ
นี่เลยค่ะข้างหน้า
ครับ
นี่อันนี้คือจานใหญ่นะคะจานใหญ่เห็นไหมใหญ่โตสวยงาม
ครับ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่ดาวบอกเลยค่ะอาหารของเราหน้าตาดี
ครับ
แล้วต้องมีจานที่มันดูดีเวลาใส่ออกมาแล้วมันส่วย
ใช
นะคะ แรงต่างๆได้แล้วค่ะ ป้องกันแล้วก็ดูแลคนที่คุณรักกันดีกว่านะคะ ด้วยการซื้อเครื่องดักยุงและแมลงแล้วไม่ต้องไปจ่ายแพงเครื่องละเป็นพันนะวันนี้เนี่ยหารเฉลี่ยมาแล้วคือตกเครื่องประมาณห้าร้อยกว่าบาท โอ้คือคุ้มมากเลยเพราะว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
คุ้มมาก
แล้วก็ยังได้ม่านกันยุงไปด้วยฟรีๆเราจะสุ่ม
เป็นคนแข็งแรงมาก
พี่โจมาเองการันตีเองว่าถ้าโทรไป
เพราะว่าคุณผู้ชมครับคือในเกมอุ่นเครื่องสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยสื่อมวลชนเขาแทบจะไม่เห็นการแบบ
ช่วงเวลาต่างกันอาจจะไม่ได้ทำให้ท่านกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงก็ได้นะคะตรงนี้
พบเห็น
อืม
นะครับว่าเขาเนี่ยพาไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ถ้าเกิดมีพยานประจักษ์พยานเห็นจริงๆนะครับลุงพลไม่โดนข้อหานี้หรอกแต่ผมได้บอกว่าถ้าเกิดมีคนเห็นนะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยคดีมันจบไปตั้งนานแล้ว
ทำไมถึงเห็น
ใช่ถ้าเกิดมาให้การหลังจากนั้นเป็นปีนี่ครับเรื่องตลกแล้ว
อืม อืมอืม
โอเค
อ่ะอาจารย์มองไงฮะ
ตอบโจทย์ก็บอกว่าเข้าใจโจทย์โจทย์ถูกครึ่งเดียว
อืมครับ
คือแน่นอนมันเริ่มต้นในข้อหาพรากมันต้องมีพยาน ที่เห็นว่ามีการพาไป
ครับ
แต่ถ้าคุณหนุ่มจำได้นะคุณที่จะถูกสอบพยานนะ กว่าครึ่งร้อย
อืม
ทั้งหมู่บ้านเลยอะ ถ้าถามว่าเรารู้ว่าทุกคนเขาพูดอะไรเราไม่รู้
ครับ
ตำรวจไม่บอก
มุมมา
มันต้องมีใครเห็นสักคนผมวางรูปคดีด้วยนะ
อะ ไอ
เดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์กำลังพูดไม่ได้เหมือนกับเหตุการณ์
อืม
อะไรวะ
ที่เกิดขึ้นตอนแรกนะตอนแรกเขาบอกมันไม่มีคนเห็น
อ่ะ
แต่อาจารย์บอกว่ามันต้องมีคนเห็น
ฮะ
ต้องมีไม่งั้นมันตั้งหาภาพเลย
ไปแล้วไอ้เชี่ยกูไม่รอ
เดี๋ยวนะมันมันกลายเป็นกลับตัวอาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอ
มันเริ่มต้นในข้อหาพรากมันต้องมีคนเห็นว่าพา
อะไร สองคู่เอาไป
อาจจะเห็นทั้งหมด
เอา
โอ้ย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 
อาจจะเห็นบางส่วนแล้วย้อนมาโดยประกอบกันหลายๆตอนเข้าด้วยกัน
ให้กูลูกซอง
โอ้ยเราจะกินแล้วไม่กินจะได้ยกหนี
แต่คนหลังแวบๆคนนั้นเห็นตอนนี้
ให้มันโหลดลงมาละ
ไม่มีเชื่อผมเถอะ
จะได้พังไป
อาจารย์กำลังจะพูด
ของคุณที่
ยันว่า
กูเอาแบบนี้
ประจักษ์พยานด้วยสายตา
ถูกไหมฮะ
ตั้งแต่ตำรวจ พยานคนนี้ออกมาแล้วก็กำลังสอบถามบอกว่า ไม่มีอะไรเลย
อ่าอ่าคือคือต้องเข้าใจการสอบสวน
ที่เขาเขียนว่าคดีเขาจะ
ไม่ไม่ไม่ ความลับ นะแต่การสืบพยานในศาลจะทำไปเปิดเผยก็ทำให้
เฮดเอ็ดวัน
ถ้าจำเลยด้วย ถ้าไม่มีเขาไม่ตั้งข้อหา ถ้าตั้งข้อหาโดยที่ไม่มีพยานเลยเนี่ยตำรวจจะเดินเอา
ยิมไก่
นะครับเอาล่ะ นี่ตอนที่หนึ่งนะตอนที่สอง
เอาสองคู่นะ
มีข้อเท็จจริงที่เรารู้รับกันว่ามี มีใช่ไหม
ครับ
มี มีนมมีนมมีเขาตั้งหัวข้อผมจำได้
อ่า
ผมก็วิเคราะห์เอา ทีนี้นี่คือคือเห็นอ่ะต้องมีคนเห็นตอนไปแล้วมีตอนกลับ
อืม
แล้วตอนที่ไปพบศพตอนเย็นละ
อืมตอนที่สิบสี่
อ่าสิบสี่
อ่า
แล้วหมอบอกว่าขาดอาหารขาดน้ำนะอ้าวแล้วที่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปเด็กขึ้นไปไม่ได้ถูกไหม
อืม
ต้องมีคนพาขึ้นไป
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณระยะเวลาการเสียชีวิตการเสียชีวิตของคนเนี่ย นะการโดนโดยหลักการทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายมันจะลดลงทุกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งองศา ไปพบน้องชมพู่กี่โมง ไปพบศพน้องกี่โมงอุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่ก็สามารถคำนวณระยะเวลาที่ตายได้
อืม
เมื่อมี เมื่อมีคนพาไป และคนที่พาไปจะตายแล้วหลังจากนั้นอีกกี่ชั่วโมงเสียชีวิต
ครับ
อืม
คุณไม่เห็น พาไป
มีมี
แล้วไม่พาลงแล้วอดอาหารอดน้ำคือภาพว่าทิ้งไง เข้าใจที่เขาตั้งข้อหาที่ผมไม่ได้พูดถึงแค่พยานหลักฐานผมพูด
น้องปั๊มน้องชอบ
ที่ ที่พาไป แสดงว่ามีคนพยายามหลงไปแล้วคนที่พาไปนี่ตาย
โมจบกู
แล้วเด็กเสียชีวิตหลังจากที่บุคคลที่จะพาไปประมาณเท่าไหร่อันนั้นนะครับอันนั้นนะครับที่เขาบอกว่าเป็นการทอดทิ้ง และอย่างที่ผมบอกว่า
หัวเราะที่หลัง
พอเมื่อวานอาจารย์ก็บอกว่าขาดอาหารขาดน้ำนี่คือข้อหาทอดทิ้ง
ที่
ให้มาเร็ว
ทั้งที่ลุงพลเองเนี่ยนะฮะได้มีการไปออก
อืม
คำพูดหรือแม้กระทั่งมาผสมเอง
อืมอืม
พูดคำพูดเหล่านั้นมันเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาล
ก็มันอาจจะใช้ได้ในบางบางโอกาสนะครับเพราะเชื่อถือเพราะเมื่อน้องชมพู่เขาทนายก็จะเป็นโจทก์ร่วมอยู่แล้ว นะครับ ทนายก็จะจะพูดยังไงแล้วถ้าคุณพูดอย่างนี้วันนี้นะผมบอกให้สื่อมวลชนเนี่ยเป็นส่วนที่ส
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ของกระบวนการยุติธรรม
อืม
หลายคดีเนี่ยคุณ
โคตรมันท่านผู้ชม
หนุ่มเคยสัมภาษณ์ใครเนี่ยนะทนายจำเลยเขาขอเทปไปเขาอัดคลิปไปเลย
ครับ
เพราะคนที่เป็นตำ
วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เขาเปลี่ยนเป็นตำรวจแล้วค่อยมาตอบได้เดี๋ยวนี้
อ่า
คือที่ไม่มาตอบเพราะว่าพอไปตอบในศาลเขาจะเอาที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยไปยัน